สวัสดีครับวันนี้วัน อาทิตย์นะครับที่ 8นะครับโอเค ตอนนี้ทุ่ม 2 ทุ่ม มาดู หุ้นเม็ดตัวเล็กๆแล้วกันหุ้นปั่นมีคนถามมา อย่าง SUPER อย่างเงี้ยไม่ได้ดูนานมากนะ มีคนถามตัว BWG AQUA อะไรอย่างเงี้ยครับ ZIGA เนี่ยถามเยอะนะ โอเคมาดูทีละตัวแล้วสุดท้ายต่อสุดท้ายคือ BTC นะครับคริปโต BTC AQUA เนี่ยดูนะครับตรงนี้ มันหลุดตรงนี้มาแล้วนะวันนี้เส้น มันเป็นเส้นปะนะครับเนี่ย ประมาณ59ตังค์เนี่ย จริงอยู่หลุดมาแล้วใน day เนี่ยเราก็ ไม่ควรยุ่งกันนะครับตอนนี้56แต่ข้อดีคือมันในเขต overbought นะฮะ ไอ oversold แต่ผมคิดว่าหุ้นปั่นอย่างนี้ คุณไม่ต้องไปหวังกับมันนะครับ oversold 70 30เนี่ย30 oversold overbought 70ไม่มันไม่ได้เสมอไปส่วนใหญ่จะไม่ใช่นะครับ ถ้าเขาจะเอาจริงๆ20กับ80อย่างเงี้ย หรือ15กับ85ก็เป็นไปได้ นะครับมันไม่เหมือนหุ้นพื้นฐานนะอย่างที่เคยบอกนะครับ ใน week ดูนะครับใน week เนี่ยผมว่าถ้าลงมาจริงๆนะ ไอตอนนี้ก็เพิ่มทุนผมจำไม่ได้นะ50 50ใช่ ก็ประมาณเนี่ย50ผมว่ามันคงไม่ต่ำกว่านี้หรอก ถามว่าทรงอ่ะดูดีไหมไม่ดีแล้วนะในวีคเนี่ยเพิ่งจะลงนะครับ หลักการอย่างนี้มันลงมาเริ่มลงใน day อาจจะทางซ้ายอาจจะเด้งขึ้นไปชน50 RSI แล้วลงมา ก็เป็นไปได้แต่ตอนนี้นะครับคนกลัว เซ็ตนะครับ ผมว่าจะร้อยทั้งร้อยแล้วมั้ง อย่าไป มันก็น่ากลัวนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไม่มีสถานะหรือเรามีน้อยมากนะตอนเนี้ยมันก็เป็นจุดที่น่าซื้อนะ ไม่ใช่ว่า เอาอะไรมาตัดสินใจว่า ผมว่า มันก็คือมันลงหนักอ่ะ60-70 จุดภายในไม่เวลาไม่กี่วัน เพียงแต่ว่าไอ้จุดนั้นน่ะ เราก็ถ้าเราไม่มีสถานะอย่างที่บอกนะครับเหมือน BTC อ่ะที่บอกไปวันก่อนอย่าพูดถึง BTC ทีหลังแล้วกันถ้าเราไม่มีอ่ะ เราก็เป็นจุดที่เราจะซื้อไม้แรกตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะแต่ถ้าคุณมีเต็มพอร์ตหรือคุณมี อยู่ 70-80% ผมว่าไม่อันนี้พูดถึงเซ็ตนะครับ ไม่ควรจะไปยุ่งกับมันนะครับ ลองดูแล้วกันไอ้คว้าเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากได้สัก50ก็เป็นไปได้นะ ทรงมันไม่ได้เรื่องแล้วแหละตอนนี้นะครับ RML เนี่ย อันนี้พูดไปหลายครั้งนะอันนี้เส้นตีเก่านี่นะครับเส้นเนี่ย83นี่ไม่ยุ่งนะครับเพราะอะไรถึงเป็น83 มาจากนี่เห็นไหมฮะจริงๆตรงนี้ก็ต้องไม่ยุ่งตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับ แต่พอวันนั้นเนี่ยมีคนมันหลุดตรงนี้มาแล้วเคยพูดทีหนึ่งว่าหลุดตรงนี้92ไม่ยุ่งประมาณ90 90 91แต่พอมีคนถามมาตรงนี้ ตรงประมาณ86นะ ใช่ป่ะมันก็ไปสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ขึ้นตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ยุ่งก็มาหลุดอีกกรอบนึง ถามว่าสุดท้ายมันก็มา72นิดเดียว71นะครับแนวรับถัดไป แต่ข้อดีมันกับ AQUA นะอันนี้มันเป็น super oversold นะครับเขาเขตแต่มันอย่าลืมนะว่าเป็นเทรนขาลงชัดเจนเลยเป็นเทรนแล้วนะครับอันนี้ลงมาขนาด ตั้งแต่บาท10ตังค์อะไรเนี่ยบาท10กว่าตังค์เนี่ยลงมาอันนี้จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ30กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนี่เทรนชัดเจนนะ AQUA ยังเป็นขาลงใช่แต่ยังไม่ใช่เป็น bearish คนละกรณีกันนะแต่อันนี้มันได้เปรียบตรงที่ว่า มันแค่เขต oversold แล้วเวลามันเด้งมันคงเด้งแต่อย่าไปหวังมันจะเด้งแรงนะ ผมไม่ค่อยเชื่อรูปทรงอย่างนี้นะครับว่ามันจะเด้งแรงเด้งขึ้นไปเนี่ยเอาให้ผ่านนี่กันเถอะ83แล้วค่อยมาคุยกันนะ ถ้าผ่านไปแล้วยืนได้เนี่ยก็อาจจะเป็น อะไรที่ดีแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับระวังนะครับตรงนี้ เนี่ยสังเกตนะครับเวลาที่มันลงหนักๆไอ้หุ้นปั่นหุ้นไม่เต็มบาทเนี่ยลงเยอะแต่ volume ไม่มีอย่างเงี้ยมันก็ โอเคนะเพราะแสดงว่าเจ้าเขายังไม่ได้มี action อะไร หลายๆตัวนะลงแบบโอ้ระเบิดระเบ้อแต่ volume ไม่มีเลย นะครับมันไม่เหมือนกับหุ้นตัวใหญ่ๆที่เขาจงใจทุบอ่ะโอ้มาเพราะ volume ทั้งราคาเละเทะอย่างเงี้ยน่ากลัว แสดงว่าเขามี action อะไรบางอย่าง มาดู SUPER อย่างที่บอกนะฮะไม่ได้คุยดูนานมากเลยโอ้มันมาถึงนี่แล้วหรอ ไม่น่าเชื่อนะ เนี่ยผมเคยบอกว่ากรอบมันอยู่ตรงเนี้ย81กับกรอบบนเนี่ยอันนี้คือตีไปข้างบนมานานแล้วนะครับ แป๊บนึง เน็ตมีปัญหานะครับ ลองดูนะในกรอบอยู่ในกรอบเนี่ย81กับ110ตังค์อยู่ในกรอบ30ถ้าลงมาอย่างเงี้ยนะ เป็นผมนะ สังเกตไหมเขาอยู่มา2ปีนะครับ ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ ภาษาหยาบๆก็เรียกว่าชิบหาย หลุดตรงนี้นะ81แต่ผมมองอย่างนี้ ผมคิดว่า ไม่น่าจะหลุดนะ ถ้าหลุดคุณต้องไปเลยนะครับไม่อยู่ยุ่งกับมัน เพียงแต่ว่าถ้าใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณดูนะตั้งแต่เนี่ย มิถุนาพฤษภานะครับนี่2ปีเต็มๆนะวันที่1มิถุนาตีนะเกือบ2ปีละ ขาดไปเดือนเดียวนะครับ10 20เท่าไหร่23เดือน เขามีเหตุผลอะไรที่จะต้องมากองอยู่ตรงนี้ ครับเขามีเหตุผลอะไรที่ทำ2 ปีที่ผ่านมาตัวอื่นเข้าไปไหนถึงไหนแล้วตัวอื่นขึ้นหรือลงแต่เขาไม่ยอมให้ลง อันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้ามันหลุดมาจริงๆนะเขามีวิธีวัดอย่างนี้นะครับ เวลาเขาวัดเนี่ยอย่างนี้นะจุดในกรอบเนี่ย เท่าไหร่อ่ะ 30% 30 ตังค์นะครับ โอเคไม่เป็นไรลงมาจากเนี้ยปีว่า81ก็ลงมาก็ประมาณ51ตังค์ ประมาณนี้นะครับ คือช่องกว้างเนี่ยถ้ามันลง เนี่ยครับประมาณนี้นะ ช่องว่างตรงนี้ ก็ประมาณ51ตังค์ถ้าลงมาถึงนะคุณมาดูนะครับว่าประมาณนั้นนี้อาจจะตีผิด เนี่ยตรงนี้ประมาณเนี่ยนะครับถ้าลงมาครั้งต่อไปผมว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่ น่าจะถ้าคุณเขาชอบเล่นผมว่ามันไม่ควรจะพลาดเด็ดขาด50 51ตังค์ นะแต่ผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่หลุดนะอีกแค่4ตังค์ลองดูกันก่อนแล้วกัน แต่ถ้าตลาดไม่ดีก็คงไม่รอด แต่ผมว่าเจ้าก็คงต้องดึงไว้นะ ครับต่อนะครับถ้าหลุดตรงนี้ก็คือรอวันที่51ตังค์นะไม่ต้องรีบนะครับแต่ใน day เนี่ย ผมว่า มันเหมือนกับมันเกิด convergence เล็กๆนะสังเกตไหมราคาลงแต่ indicator ไม่ ค่อยจะยอมลงเท่าไหร่ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะแต่ก็ไม่รู้นะมันจะออกอีกท่าไหนนะตอนนี้ก็ระวังไว้อันนี้ B ก็มีคนถามมานะมีคนถามมาเยอะนะ สมัยก่อนเนี่ยโหผมว่าวันหนึ่ง เมื่อ 2-3 เดือนก่อนเนี่ย 2-3 คนเลยนะวันหนึ่งเฉพาะ B ตัวเดียวบางที บางวันเยอะมากแต่ตอนนี้เริ่มซาซาแล้ว แต่ก็เนี่ย ก็คงถามมามันเห็นแกปไหมครับ จุดเนี้ยแล้วแท่งเขียวด้วย ถามว่าน่าสนใจไหมผมว่ามันน่าสนใจนะ2 time frame เกิด ขาลงเหมือนกันเป็น oversold แต่อันเนี้ยจะเป็น super oversold นิดหน่อย แต่อย่าลืมนะครับมันเป็นขาลงเวลาลงพวกเนี้ยถึงแม้จะเป็น super oversold มันเด้งอ่ะมันเด้งได้แต่เด้งแล้วไปไหนส่วนใหญ่เด้งแล้วลงต่อนะครับไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้เวลาเขากระทืบให้จมดินนะ ถึงจุดยังไงมันก็ต้องเด้งนะฮะเหมือนขึ้นทุกตัวเวลาขึ้นไปยังไงมันก็ต้องจบรอบแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง นึกออกไหมครับถ้าเราจะเล่นตอนเด้งเนี่ย ถามว่าตรงเนี้ยมันผมว่ามันก็เป็นจุดที่น่าซื้อนะ สังเกตไหมครับตรงเนี้ยมันเป็นจุดนี้พอดีที่ตีมาเนี่ย แนวรับของ week ด้วยนะครับพอดีเลยเป๊ะเลยถือว่าเฮ้ยเดี๋ยวใน week ทำไมผมตีมันไม่หลุดอ่ะแต่ใน day มันจุดเดียวกันมันหลุด ผมตีอะไรผิดป่ะเนี่ย ผมขอดูดิครับ เวลาผมต้องเปลี่ยนจากเส้นผ่าแล้วเป็นเส้นทึบแล้วอันนี้เพิ่งเปลี่ยนไปนะอันนี้ข้างบนมันเป็นของเก่านะครับ เพิ่งเปลี่ยนไป ผมว่าเอาอย่างนี้กันก็เอา56ถือว่ายังไม่หลุดแล้วกันนะครับผมมองยังไม่ค่อยออก ผมว่าจะตีมันก็ไม่ได้พลาดอะไร นะครับผมว่า เนี่ยจุดรับก็โอเคนะตรงนี้แต่อย่าลืมนะครับขึ้นไป65เนี่ยผมว่า ไม่เกินนี้หรอกแต่56 65นี่เยอะนะ ผมว่าเอาให้ผ่านตรงนี้ก่อนแล้วกัน60แล้วค่อยดูอีกทีนะ แต่หุ้น B อย่างเงี้ยครับที่บอก volume มันหายไปเลยนะครับมันไม่เหมือน UPA volume มันมาจากไหนไม่รู้200ล้านกับ ZIGA 2ตัวเนี้ย2 ZIGA ในบางวัน 3,000 ล้าน3วันรวด3วันหมื่นล้านเลยนะ จนแบบเฮ้ยมันทำอะไรกันวะเนี่ยหุ้นไม่มีอะไร volume 3,000 3วันหมื่นล้าน มากกว่า K-Bank อีกนะครับ K-Bank เฉลี่ยเขาก็ประมาณ 2,000 2,500 เฉลี่ย 3,000 ล้านอะไรเงี้ยทุกวันสมัยก่อน แต่นั่นไม่เป็นหุ้นที่กองทุนเขาเล่นไง อันนี้ผมว่าถ้าจะเล่นถ้าคุณจะเล่นก็แต่มีจุด cut loss นะหลุด low นี้คุณก็หนีนะครับไม่ต้องกลัวแต่ผมคิดว่ายังมีโอกาสได้กำไรนะถ้าจะเล่น ดู AJA นะครับ AJA ก็ส่ง แต่ก่อนนะผมด้อยค่า AJA นะผมชอบ B มากกว่าเมื่อ3เดือนก่อน4เดือนก่อน แต่ตอนนี้ AJA ดูดีกว่านะ B ลงอย่างเดียวเลย มันก็ไปทำคริปโตเหมือนกันไม่ใช่เหรอถามว่า อะไรประมาณนี้นะครับน่าจะใช้ AJA แต่ B ผมไม่แน่ใจ ในวีคเนี่ยเพิ่งจะ ลงต่ำมาใต้น้ำนะแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับตรงเส้นนี้46 ตังค์ มีแกลบเหมือนกันนะ3ช่องถ้าใน day นะครับ49ตอนนี้46ก็แต่สังเกตไหมมันค่อนข้างจะดีตรงที่ว่ามัน sideway จริงๆ sideway down ก็ sideway เฉยแล้วกันคงไม่ใช่ sideway down ก็ sideway เงี้ยอย่างเงี้ยโอเคนะแต่เรากลัวนะวันดีคืนดีเขาทะลึ่งทุบลงมาเนี่ย หลุดกรอบไปนี่ผมว่าหนักนะ จะลงหนักกว่าตัวอื่นเพราะว่ามันยังมีช่องว่างให้ลงนะครับไอซ์ยังมีช่องว่าง ตัวนี้ก็ระวังถ้ารับได้45ผมว่าก็ดีนะ แต่ไม่รู้จะถึงป่ะนะครับ ดู ZIGA ZIGA เป็นไรครับ โอเค นี่นะครับตอนนั้นบอกให้ ที่ตรงกรอบเนี่ยจุดซื้ออยู่ที่ 9บาท30นะตอนนี้9บาท40นะถ้าขึ้นไปนะขึ้นไปตั้งเท่าไหร่2บาทกว่านะ3บาท เนี่ยถ้ามันเบรกอย่างเงี้ยก็โอเคแต่คราวนี้ตอนนี้นะครับมันลงมาแล้วมันใกล้จะสัมผัสจุดแนวรับแล้วแหละมาคราวแล้วเป็นแนวต้านนะ9บาท30ตอนนี้9บาท30ก็เป็นแนวรับห่างแค่10ตังค์แต่ถ้าไม่อยู่เส้นนี้นะครับ เนี่ย trend line ประมาณ7บาท8บาท ลึกนะครับหรือไม่ให้แย่สุดเลยนะ705 705ได้จะต่ำกว่านี้นะครับทุกอย่างจบแล้วนะไม่ต้องมายุ่งมาเลยนะมันจะลงไป4บาท ไม่ต้องกลัวนะครับพวกนี้ ถ้าลงไปคุณก็ ไม่รู้สิเป็นผมถ้าลงไปอย่างนั้นน่ะผมเอาเล่นตัวอื่นดีกว่าแสดงว่าตลาดมันคงแย่ แย่หมดผมก็จะไปซื้ออย่าง ที่บอกตัวใหญ่ๆนะเวลามันเกิด crash ตัวหลายๆตัวนะครับบีกิมก็ได้นะแต่อันนั้นต้องลงเยอะๆจริงๆนะ EA เนี่ยก็ยังไม่ก็ใช้ได้มีหลายตัวอย่าลองไปดูแล้วกันผมทำคลิปไว้หลายวันละผมน่าจะลงวันนี้มั้ง ตอน น่าจะเวลาเดียวกันคลิปเนี้ยลองไปดูนะครับ อันนี้เป็นหุ้นพื้นฐานอย่างเดียวนะครับไม่มีหุ้นปั่นนะถ้าลงแบบตลาดแบบลงมาเหลือ 1,200 อะไรเงี้ย มาตัวอีกตัวหนึ่ง ถ้าดูอีกทีในวีคนะครับเนี่ยเห็นไหมมันยังโอเคนะถ้าใครจะมองว่า มันเป็นขาลงใช่ผมว่าไอ้กรอบเนี่ยกำลังจะเริ่มลงนะแต่ถ้าเราหลุดตรงนี้เมื่อไหร่คือจบแนวโน้มคือตอนนี้เป็นขาขึ้นเล็กๆอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ZIGA ถ้าคิดจะเล่นแต่จำไว้นะครับเล่นพวกนี้เล่นกันน้อยๆไม่ใช่เล่นแบบ เอาแบบเอารวยนะยากนะ BWG เนี่ยมีคนถาม นี่นะครับที่ตี trend line เนี่ยตีมานานแล้วนะเป็นตัวเดียวที่ผมบอกแปลกไม่หลุด มันไม่ยอมหลุดนะครับ เห็นไหมเพิ่งมาหลุดคราวนี้หลุดมาได้3วันละถ้าหลุดมายังไงเราก็ไม่ยุ่งกับมันเท่านั้นเองถึงแม้ ทรงมันนะในวียังดูดีอยู่นะ ในวียังอาศัยยังเหนือน้ำอยู่แต่ถ้าถือตามระบบเราหลุดมาเงี้ยเราก็หนีมาก่อน ถ้าคุณเขาเรียกว่าอะไร เวลาคุณเล่นพวกเนี้ยคุณอยู่ ใน position ที่ในสนามก็ได้เหมือนสนามบอล คุณจะมองไม่ออกหรอกว่า มันเป็นยังไงนึกออกไหมครับแต่พอ มันจะมีอะไรความโลภบังตาเขาเรียกอย่างนี้แล้วกัน เราคิดว่าเราซื้ออยู่เราก็คิดว่ามันต้องขึ้นสิมันจะลงได้ไงวะเราระดับไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถ้าคุณ cut loss ออกไป แล้วคุณลองไปสักพักหนึ่งแล้วคุณดูกราฟตอนนั้นคุณไม่มี position คุณจะเริ่มเห็นบางอย่างว่า แต่ก่อนเราก็ผิดนี่หว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนั้นอันนี้มันเกิดได้ทุกคนนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ไม่เกิดผมก็เกิดนะ พอคุณ cut loss ออกไป อ้าวอย่างทีเฟกเนี่ย โอ้ไปเล่นสวนเทนเราก็คิดว่าเราเก่งจริงๆมันไม่ใช่นะมันผิดอ่ะ พอสวนเทนเสร็จอ้าว ผิดอีกเราก็เพิ่ม position เข้าไปผิดอีก เราก็คราวนี้ยอม cut loss อ่ะยอมพอออกมานั่งอ้าวโหมันโง่อย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ การ cut loss มันไม่ใช่สิ่งเสียหายนะ ถ้าคุณออกมายืนข้างสนามก็เหมือนคุณเป็นโค้ชอ่ะเขาจะมองเห็นยิ่งกว่าผู้เล่นคุณเป็นผู้เล่นคุณมองแนวราบอ่ะเห็นเหมือนอะไรโผล่เป็นแท่งไม้โผล่นึกออกไหมฮะ แต่โค้ชอ่ะเขาสามารถมองจากข้างล่างถ้าเขามองไม่เห็นเขาขึ้นไปดูมันอัศจรรย์อย่างได้เลยบอลน่ะ เขาจะเห็นจุดๆเป็น dot จะรู้เลยว่าคนเคลื่อนที่ยังไง คู่ต่อสู้เป็นยังไงนึกออกไหมครับอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกผมไม่ยุ่ง นะครับก็คือคนที่ถือมาแล้วแหละ run trend ตรงเนี้ยก็ควรจะออกได้ตรงนี้แล้วนะครับถึงแม้มันจะเด้งใส่หน้านะก็ไม่เป็นไรนะครับเราทำให้ไปเป็นกิจวัตร เหมือนคุณตื่นนอนมาคุณต้องทำอะไรเข้าห้องน้ำแปรงฟันอย่างเงี้ย มันก็ต้องทำอย่างนั้นนะหลุดมานี่เราต้องโยนทิ้งนะครับ ไม่ใช่ตื่นมาคุณไปทำอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยมาแปรงฟันผมว่าก็ไม่ผิดแต่เพียงแต่ว่าควรจะเป็นหลักอย่างนั้นมากกว่าสุขอนามัยนะครับ มาดูสุดท้าย BTC ลง 2.3 นะอันนี้นะ BTC นะ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นของดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับอันนี้ปิดไปแล้วกัน ETH อย่างที่บอกนะผม เล่นแต่BTC นะครับตอนนี้ ETH ก็มีนะ ETH ดาววันนี้ปิดไปหมดแล้ว กับ BTC ดาว เหลืออยู่ปิดไปครึ่งหนึ่ง ผมพอใจแหละ เล่นพวกนี้มันถือ BTC ดาวถือมานานมากนะครับ ผมว่าน่าจะ33วันได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ยาวแต่ BTC ดาวอ่ะมันเหมือนกับBinance นะครับไอ้ นะ Future มันมี funding rate ใช่ไหมฮะเหมือนกันนะครับแต่ผมก็ยอมทนนะ BTC พวก ETH มันเสียประมาณ funding rate ถ้าไม่รวมไอ้ค่าข้ามวันนะมันไม่ใช่ทุกๆ8ชั่วโมง ผมว่าเดือนหนึ่ง ปีหนึ่งผมก็คำนวณจำไม่ได้ว่าผมจะต้องเสียเขา 10% นะไม่ถึง10นะไม่ถึง10เอาตีว่า10แล้วกันเอาง่ายๆเอา12แล้วกันเดือนละเปอร์เซ็นต์ แต่ยานมาเดือนหนึ่งใน30กว่าวันคุ้มนะ ถือว่าวันเปอร์เซ็นต์หนึ่งถ้าเป็น Binance เป็น Future ก็อาจผมว่า leverage 4เหรอมันก็น่าจะสักผมว่าก็น่าจะสักเดือนหนึ่งไม่น่าจะ 3-4% มั้ง แต่ คือผมตัวผมอะผมไม่ได้สนใจ funding rate หรอกไม่แคร์นะครับ ถือผมถ้าผมคิดว่ามันใช่Binance Future ผมจะใช้ ตอนลงนะครับผมถ้าเป็นตอนขึ้นผมไม่ได้ไปใช้นะ เพราะว่ามันเราเสีย funding rate นึกออกไหมครับแต่ตอนลงอ่ะมันไม่มีวิธีไง เราก็ขายไปหมดแล้ว spot แล้วเราทำงานได้กำไรก็ไปซื้อดาว BTC ดาวกับ ETH ดาว แล้วมีส่วนหนึ่งก็ Binance แต่ Binance นั้นก็เล่นไอ้ไม่ใช่ Binance Future ก็จะเล่นที่มัน 3 วัน 5 วัน คิดดู 3 วันนะครับ คุณเสีย ไปเท่าไหร่วันหนึ่ง3ส่วน 10 วันคุณต้องเสีย 30อะ funding rate ไม่จริงๆเยอะไหม อย่าไปคิดว่ามันเยอะนะ ผมว่ามันไม่ได้เยอะเลย ถ้าคุณ run trend ได้แป๊บเดียวมันก็คืนมาเองแหละ โอเคนะครับ ลองดูนี้แล้วกัน เมื่อวานผมบอกว่า จริงๆจุดเนี้ย อย่าให้หลุดกับตรงนี้นะครับ ย้อนอดีตไปนะเมื่อวานผมบอกว่าถ้าคุณจะเล่นนะผมไม่แนะนำให้เล่น แต่ถ้าคุณไม่มีสถานะเลย เมื่อวานมันก็อยู่ที่ประมาณนี้นะ35นะครับ356เอาตี36,000แล้วกันเอาทุ่นๆเมื่อวานนะครับ ถ้าคุณจะเล่น 36,000คุณไม่เคยมีสถานะ ซื้อไปเถอะเพราะเราไม่รู้มันจะจบเมื่อไหร่แต่ถ้าคุณ อมมาขนาดนี้ตั้งแต่ลงเนี้ย นึกออกไหมครับ ตรงนี้แล้วคุณเหลืออยู่ 20% ของพอร์ต อย่าพึ่งเลยรอรอ ไม่ต้องรีบ ครับแต่คนหรืออีกแต่คนหนึ่งที่ขายมาตั้งแต่ข้างบนมาซื้อตรงนี้ซื้อไปเถอะมันมี3กรณีนะว่าเราเล่นพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ เล่นหุ้นก็เหมือนกันคุณขายข้างบน ขายที่100เนี่ยเหมือน EA ตอนนี้80สกอร์10 84ใช่ไหมคุณซื้อไปเถอะ มันจะมีคนบอกว่ามันจะลงไป60ก็ช่างมัน มันไม่มีใครรู้หรอกลงมาเท่าไหร่ แต่คุณขายไปที่100แล้ว เวลาคุณซื้อคืนคุณก็ต้องซื้อ 100% คุณขายไป100หุ้น ก็ถ้าณปัจจุบันนะผมแนะนำไม่เกิน 25% ของที่ขายไปทั้งหมด กันเหนียวนะถ้ามันเด้งขึ้นมาคุณก็ขาย ไม่ต้องไปรันนะครับไม่มีทางนะแต่คุณจะต้องมีสถานะบางตัวเท่านั้นเอง ที่มันสามารถจะรันเทรนได้ตอนนี้ แต่ไม่แน่นะเพราะอาจจะ เพราะมันลงมาเยอะมันอาจจะเด้งได้พอสมควรนะฮะแต่ตอนนี้คนกลัวอย่างที่บอกนะครับเนี่ยวันตรงเนี้ยแล้วตรงนี้มันลงมาอีกประมาณ 1,500 จุดถือว่า น่ากลัวไหม ก็ถ้าว่าคุณซื้อไปแล้วเป็นผมผมก็ยังไม่ให้คุณซื้อเป็นผมนะไม้สองยังไม่ใช่ตรงนี้นะครับไม้สองต้องตรงนี้นะ 28,000 เฮ้ย 33,000ถ้าจะซื้อนะครับ ตอนนี้ดูสังเกตดูไหมมัน oversold แล้วแหละแต่คุณมาดู120นาทีแล้วกัน เนี่ยน่าสนใจไหมคุณเห็นอะไรไหม RSI ลงมาเนี่ยคือมันตื้ออยู่ข้างล่างแล้วมันรอวันกระชากแค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่ใช่กระชากจะวิ่งไป 40,000 อะไรเงี้ยไม่ใช่นะกระชากในกรอบ120นาทีนะครับไม่ใช่กระชากใน day นะถ้า120นาทีขึ้นไปเต็มที่นะ37566ผมไม่เกินนี้หรอกจุดแรกให้ผ่านก่อนเถอะ 3,600 36087นะครับเอาจุดแรกก่อนเลย087นะ36กับตรงนี้ ผ่านนะค่อยมาคุยกันตรงนี้ ตรงนี้นะครับ37 387เนี่ยตรงเนี้ย2จุดเนี่ยถ้าผ่านไปได้ผมว่าขึ้นไปนะ 36,000 อ่ะใน120 นาทีอ่ะชนแล้วต้องร่วงลงมาตั้งนิดหนึ่งแล้วจะดูต่อว่ายังไง แต่ให้ดีที่สุดก็คือ37 387ไม่น่าเกินนี้ นะครับลองดูแล้วกันอันนี้ ถามว่า แนะนำให้ไปติดดอยไหมมันไม่ใช่ก็อย่างที่บอกอะถ้าคุณไม่เคยซื้อมาเลย คุณซื้อไม้แรกเนี่ยก็เป็นอะไรที่ ก็ไม่ได้น่าเกลียดที่จะซื้อ นึกออกไหมครับเพราะมันซื้อแล้วมันอาจจะเด้งหรืออาจจะเด้งแรงหรืออาจจะลงต่อไปอีก ลงแบบเละเทะก็เป็นไปได้แต่เราเป็นอะไรที่ได้เปรียบคนอื่นนึกออกไหมครับ คนอื่นก็ที่ผมบอกเนี่ยตรงนี้มันควรจะต้องหนีตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ35 34เนี่ยตรงกับอีกตรงนี้ติ่งเนี่ยก็ต้องเป็นต้องหนีมี2ติ่งแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก44เนี่ย คุณต้องออกไปตั้งแต่ตรงนี้แล้วต้องไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับหลุดลงมาตอนนี้มัน ถ้าจะคัดล็อตตรงนี้ผมว่า ยากพูดยากนะ คุณมาคัดตอนที่มันลงมาแล้วเป็นหมื่นๆเหรียญเนี่ยหมื่นกว่าเหรียญ เกือบ20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วมัน ผมว่า ไม่รู้สิผมว่า คุณอาจจะ คัดหมดไม่ต้องก็ได้นะถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ ก็ขายไปส่วนหนึ่งคัดล็อตไปส่วนหนึ่งคัดล็อตไปแล้วแต่ผมว่า 30% ของที่มีแล้วถ้ามันลงไปจริงๆคุณก็คือ 30% คืนนึกออกไหมครับคุณก็ส่วนต่างนิดหน่อย แต่ถ้ามันเด้งไปคุณก็รอหาจังหวะขายที่เหลืออะไรทยอยขายไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับมันเป็นขาลงชัดเจนเวลามันเด้งถ้ามันไม่มีอะไรมาเปลี่ยนพฤติกรรมมันนะ มันไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้นหรอก มันจะเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วก็เป็นไซด์เวย์ก่อน นึกออกไหมครับลงแล้วเป็นไซด์เวย์แล้วก็เป็นขาขึ้นมันไม่ใช่หุ้นปั่นนะฮะบิตคอยกับหุ้นปั่นมันผมว่าบิตคอยสวิงมากก็จริงแต่มันก็มีเหตุผลของมัน ไม่ใช่ว่ามันเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงภายใน2แท่งนี่ไม่ใช่ไม่เหมือนหุ้นปั่น หุ้นปั่นมันทำได้นะครับบิตคอยเล่นกันทั่วโลกมันก็มีคนคุมมาแหละ แต่มันคงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ โอเคแต่มันสวิงเยอะกว่ามากบิตคอย วันหนึ่ง 10% 15% บวกลบสบายๆโอเคก็โชคดีก็อย่าไปอะไรกับมันมากนะครับก็มีสติหน่อยผมว่า ตอนนี้ จะคัดร้อยก็คอยคิดดูให้ดีว่ามันใช่ไหม คือตลาดมันดูไม่ดีจริงอ่ะแต่ บางทีจุดนี้ ถ้าเราคัดล็อตเราดูกราฟแต่ละตัวผมว่า มันไม่บางตัวมันก็ไม่น่าควรจะคัดแล้วนะครับมันน่าจะเด้งแล้วแหละ แต่มันเด้งแล้วไปไหนเท่านั้นเองโอเคลองดูแล้วกันขอบคุณครับ